ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลได้มอบหมายให้ทุกกระทรวงได้ขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนชาวไทย กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการชุมชนเกื้อกูลเพิ่มพูนน้ำใจสร้างวิถีไทยสามัคคีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทยที่ดีงามให้คงอยู่โดยการจัดกิจกรรมสร้างความเกื้อกูลในชุมชนซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชนบนหลักการพัฒนาชุมชนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมและกระบวนการเรียนรู้ของประชาชน แต่ดั้งเดิมชาวแม่ฮ่องสอนมีวิถีชีวิตแบบพอเพียงมีความรักสามัคคีมีความเอื้ออาทรในปัจจุบันด้วยความเจริญทางเทคโนโลยีการสื่อสารการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อการดำเนินวิถีชีวิตประจำวันและความสัมพันธ์ของคนในชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมเกื้อกูลให้เกิดเป็นรูปธรรมดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งกลไกการทำงานทุกระดับ สอง จัดเวิร์กช็อปเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนโดยใช้หลักการ สาม ดี ในการขับเคลื่อนกิจกรรมทั้งระดับจังหวัดและอำเภอ สาม สร้างกระแสโดย kick off เมื่อ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บ้านแม่ปิงหมู่ที่สี่ ตำบลแม่ฮี อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เรียนเชิญ นายอภิชาติโตดีโลกเวช อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายประภาสบุญยินดีที่ปรึกษาอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงวิถีชีวิตชนเผ่าปากาเกยอ การบรรยาย เรื่องการสร้างความสุขในชุมชน โดยนายประภาสบุญยินดีที่ปรึกษาอธิบดี การประกาศวาระจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน การคิกออฟชุมชนเกื้อกูล โดยอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน การเยี่ยมชมหลักขับเคลื่อน สาม ดี ของอำเภอ และผลิตภัณฑ์เด่น โอท็อปของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจกรรมลงแขกถอนกระเทียมที่บ้านป่ายางหมู่ที่สาม ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมพิธีเลี้ยงผีตามพิธีกรรมของชนเผ่าลาหู การลงแขก การเก็บ การขาย การให้สัมภาษณ์
ขณะนี้เรากำลังพยายามจะ ใช้ โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็รวมถึงโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนสิ่งที่เราพยายามจะขับเคลื่อนตรงนี้ก็คือว่า ทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกลับไป ในวิถีชีวิตที่สมัยโบราณนะครับเราทำกันอยู่นั่นก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้วก็ที่สำคัญมีจิตใจสาธารณประโยชน์นะครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กำหนดเป้าหมายชุมชนเกื้อกูลจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หมู่บ้าน แบ่งการดำเนินงานเป็น สาม ระยะ ระยะที่ หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ระยะที่ สอง หกสิบ หมู่บ้าน ระยะที่ สาม เจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อำเภอแม่เสรียงได้คิกออฟสร้างฝายแห่งภูมิปัญญาล้านนาที่บ้านป่าแปหมู่ที่ สาม ตำบลป่าแป จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มอบหมายให้ดำเนินการโครงการให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนแม่ฮ่องสอน